สวัสดีค่ะ ค่ะทายสิคะว่าวันนี้แต่งตัวสวยจะไปไหน ค่ะวันนี้นะคะพี่นันชวนไปกินอาหารเกาหลีนะคะ ลองไปดูซิว่าอาหารเกาหลีที่นี่เป็นยังไงบ้าง ลองไปกันเลยค่ะ
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่กับพี่นันนะคะ
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา ตอนนี้นั่งแก๊ปอยู่ค่ะ มาเราเราไปร้านอะไรนะพี่ ร้านชื่อว่าร้านอะไรนะคะ
เอ่อ King Barbecue เป็นเป็นอาหารเกาหลี
อ๋อ โอเค ฮัลโหล
ถึงแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ Time City นะคะแม่น้องสิ
อืม ใช่
โอเค ลองดูกันนะ ตึกเขาใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวตามพี่นันไป let's go อัมโม
ไม่มันมีสองตึก พี่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตึกนี้ หรือว่าตึกนี้
โอเค อันนี้ตึกตึกฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็จะมีตึก
ฝั่งมออันนั้นซิตี้วอล์กพี่
อ๋อ นั่นไง มีอีกตึกหนึ่ง แต่มันมีทางเชื่อมค่ะ ไป เราลองไปอยู่ตึกฝั่งขวานะคะ
ไป จิวเวลรี่มอจิวเวลรี่มอ
<laughs> ไปกันค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าตึก Jewelry Mall นะคะ พี่นันบอกว่าตึกเนี้ย มีแต่เพชรแต่พลอยที่ขายเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ร้านขายจิวเวลรี่หรือว่าร้านขายเครื่องเพชร เพชรนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะมีโซนขายของเครื่องเพชรเนี่ยทุกชั้นเลยค่ะ แต่ละชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถึงก็
King บี บี คิว Buffet นะ ไปค่ะ เราไปดูข้างว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ ดูดูดูโปสเตอร์เขาเนาะแน่ๆมีโซจูด้วย <laughs> อยาก อยากกินเลยนะ ค่ะ เราต้องจองก่อนนะคะ
นี่เป็นที่ที่เราจองไว้แล้ว
อ่า ตอนนี้นะคะ
Yeah,
เมนูเขาก็จะประมาณนี้นะ
everything two two two.
ดูค่ะ
You like food <laughs> and
ค่ะ
uh yes, two. This is different.
เดี๋ยวให้พี่นัน
Two two
ออเดอร์ไปก่อนเนาะ
two two เนาะ
ประมาณนี้นะคะ
กุ้งกับปลาเอาไหมเอาบิมบิบับไหมข้าวข้าวเกาหลีอะบิมบิบับหนูชอบกินไหม
ได้ค่ะ
อ่า
กุ้งได้อยู่นะพี่
this one one only one เนาะ
อ่า พี่นันบอกว่าจะสั่งเซตนี้นะคะ ตอนนี้พี่แกกำลังสั่งอยู่เนาะ
เอา
เดี๋ยวคร่าวๆไปก่อน
both
พี่นันจะสั่งตัวนี้ให้เนท
two two and then the other things เกาหลีเอาไหมแพนเค้กซีฟู้ด
เราเริ่มจากเอาจานบริเวณนี้นะคะ จานจะอยู่ข้างล่างเนาะ ตัวนี้นะคะ จะเป็น อ่า side dish เนาะ เป็นแบบว่าตักกินได้ตลอดเนาะ เมื่อกี้ โอเค เมื่อกี้ก็เป็น เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ว่าเราสั่งให้เขาเอามาให้เราได้นะคะ ก็จะแยกเป็นโซนเนาะ โซนนี้จะเป็นโซนผลไม้ เอ่อ ของหวานเนาะ อ่า ดูก่อน
เขาจะมาตัก
โซนซอสค่ะ
ซึ่งเราสามารถปรุงเองได้ตามชอบ ซึ่งอันนี้จะเป็น signature ของเขาก็คือ King Signature Sauce เนาะตัวนี้เลย
โอเค ซอสนะคะ ผสมเองก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะเขาก็จะมี signature sauce ของเขาเองนะคะ ก็จะชื่อว่า King Signature Sauce ค่ะ
ซีฟู้ดก็มีเด้อ
ค่ะ มีครบนะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนของกินเล่นนะคะ ก็มีหลายอย่าง มีทั้งข้าวเกรียบแล้วก็ของทอดๆทั้งหลายแหล่นะคะ อ่า ดูต่อไป โซนต่อไปก็จะเป็นโซน อ่า ไอศครีมค่ะ ดูไอติมเขากัน อืม ส่วนโซนนี้นะคะ จะเป็นพวกน้ำซุปค่ะ ก็จะมีพวกกิมจิซุปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ดูกิมจิซุปนะคะ ขอเปิดดูหน่อยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็มีผัดผัดวุ้นเส้นเกาหลีด้วยนะคะ อ๋อ มัน มันไม่ใช่แค่น้ำซุปเนาะพี่เนาะ มีหลายอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้าวผัดเนาะ
อ่า โอเค ประมาณนี้ โซนนี้นะคะ
จ้า
ไปแล้วของที่สั่งก็มาแล้ว ซุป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 
อ่ามาดูวิธีกิน เกาหลีกัน
อืม
ถึงตาเราแล้วนะคะ กิน อาม งวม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  งวมงวม ฟินค่ะ กินข้าวต่อนะคะ อ่า งวม งวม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 
ว้าว ว้าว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  ฮ่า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  ดูนะคะ วิธีการ ย่างเนื้อของ
มืออาชีพ
สไตล์ อันนี้
ขออนุญาตกินต่อนะคะ กินเนื้อเสร็จต่อด้วยของหวานค่ะ ต่อด้วยไอศครีมนะคะ
ค่ะ ตอนนี้จะจ่ายตังค์นะคะ เกณฑ์ total ประมาณ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จาร์ดก็ราคาประมาณ เจ็ดร้อย บาทค่ะ โอ้โห คุ้มมากค่ะทุกคนวันนี้
กินข้าวเสร็จเราก็หาน้ำหวานกินนะคะ ตอนนี้ก็ลงมาชั้นสองค่ะ อยู่ร้านโนโบรทีค่ะ ร้านโนโบรทีนะคะ จะมีโปรโมชั่นคือ buy one get one free ค่ะ เดี๋ยวลองไปใช้ดูนะคะ เน็ตสนใจ cheesy strawberry ค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่ง cheesy strawberry กันนะคะ อะไรคะ อ๋อ น่าสนใจค่ะ นิวซีแลนด์ชีส
พี่นันเอาเป็น cheesy mango นะคะ เน็ตเอาเป็นอ่า cheesy strawberry เนาะ ตอนนี้เสิร์ฟมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สังเกตว่าฝาเขาเปิดได้แบบ หลายแบบมาก ก็คือเปิดตรงนี้ก็ได้เนาะ น่ารักดีนะ เปิดแล้วก็ดูดได้เลยนะคะ ตรงหัวตรงนี้เนาะ หรือว่าจะใช้หลอดก็ได้ค่ะ จะมีให้มุมนี้นะคะ ค่ะตอนนี้กลับห้องแล้ว เย่เย่เย
เหนื่อยเหนื่อยกิน
่ ใช่แล้วพุงจีแตกแล้วเราก็ต้องไปเอ็กซ์ไซส์นะคะ
แล้วเดี๋ยวจะไปออกแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ไปแล้ว bye bye เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ
คลิปกินก็จะประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิป Exercise ค่ะ สวัสดีค่ะ